มีสมุนไพรบางอย่างที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันซ่อนพลังมากแค่ไหน ดอกกานพลูเล็กๆ สีน้ำตาลที่ดูธรรมดาในตู้เครื่องเทศ ก็เป็นหนึ่งในนั้น หลายคนคิดว่ากานพลูมีแค่กลิ่นหอม แต่น้อยคนจะรู้ว่าเมื่อร่างกายของคนวัยผู้สูง ได้รับมันทุกวัน เหตุการณ์บางอย่างจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆภายในไม่กี่วันแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ที่น่าประหลาดใจกว่านั้นคือ การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องนามธรรม แต่เป็นสิ่งที่รู้สึกได้จริง ตั้งแต่ความเบาสบายในร่างกาย ความโล่งของลมหายใจ จนถึงความอุ่นที่ปลายนิ้ว ซึ่งหลายคนไม่เคยเชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับดอกไม้อบแห้งเล็กๆ เช่นนี้ แต่ทั้งหมดเริ่มต้นจากสารสำคัญชื่อ ยูจีนอล ที่ออกฤทธิ์ในร่างกายคนวัยสูงวัยได้ชัดเจนกว่าวัยหนุ่มสาว และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เพราะเมื่อผ่านช่วงแรกไป ร่างกายจะเริ่มตอบสนองในรูปแบบที่เข้มข้นขึ้น ทั้งสัญญาณที่ดีแบบไม่คาดคิด และข้อควรระวังที่สำคัญพอจะเปลี่ยนวิธีที่คุณใช้กานพลูไปตลอดชีวิต หากคุณอยากรู้ว่าร่างกายจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกินกานพลูวันละ 2 ดอกต่อเนื่องหนึ่งสัปดาห์ เรื่องราวต่อจากนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจกว่าที่คิด
ในช่วง 3 วันแรก หลายคนอาจยังไม่แน่ใจว่ากานพลูจะให้ผลจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมักเริ่มจากความรู้สึกเล็กๆ เช่นท้องที่เคยหนักหลังอาหาร กลับรู้สึกเบาลง ระบบย่อยไม่ทำงานอืดช้าเหมือนเดิม หรือแม้แต่ลมหายใจที่เคยไม่สดชื่น ก็เริ่มดีขึ้นอย่างประหลาด ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ดูเหมือนเรื่องเล็กน้อย แต่ในคนวัยผู้สูงกลับรับรู้ได้ชัดเจนกว่าวัยหนุ่มสาว เพราะร่างกายมีความไวต่อสมุนไพรตามธรรมชาติมากขึ้น เมื่อมีสิ่งใดมาช่วยลดภาระของระบบย่อยแม้เพียงเล็กน้อย ร่างกายจะส่งสัญญาณตอบรับทันที เหมือนประตูที่เปิดให้ลมเย็นพัดเข้ามา และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะการทำงานของสารสำคัญที่ซ่อนอยู่ในดอกไม้เล็กๆ นี้
สารที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาแรกเริ่มคือยูจีนอล ซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยที่มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย และลดการอักเสบตามธรรมชาติ ในทางเดินอาหารของคนวัยผู้สูง สารนี้จะช่วยลดการหมักของแบคทีเรียบางชนิดที่ก่อให้เกิดแก๊สทำให้ท้องที่เคยอืดแน่นรู้สึกสบายขึ้น นอกจากนี้ยูจีนอลยังออกฤทธิ์ในช่องปากและลำคอ ช่วยให้ลมหายใจสดชื่นขึ้นภายในเวลาไม่นาน จุดที่น่าสนใจคือ เยื่อบุผิวของคนสูงวัย มีความไวต่อสารธรรมชาติมากกว่าปกติ จึงทำให้รู้สึกถึงผลได้เร็วกว่า ส่งผลให้ช่วง 3 วันแรกกลายเป็นช่วงที่หลายคน รู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนกว่าที่คิด
ผู้สูงวัยจำนวนมากเล่าว่าเพียงเคี้ยวกานพลูหนึ่งดอกหลังมื้อเย็น ก็รู้สึกเหมือนท้องไม่อืดและโล่งขึ้นกว่าปกติ หรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากหลังตื่นนอน พอลองใช้กานพลูกลับพบว่าช่องปากรู้สึกสะอาดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้อาจทำให้หลายคนตกใจว่าทำไมสมุนไพรเพียงดอกเดียว ถึงมีผลต่อร่างกายได้เร็วขนาดนี้ แต่สำหรับคนวัยผู้สูงที่ระบบต่างๆทำงานช้าลงตามธรรมชาติ การได้รับตัวช่วยแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความต่างได้มากกว่าที่คิด และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนเริ่มรู้สึกดีขึ้นตั้งแต่วันแรกๆของการใช้กานพลู
แม้ผลที่เกิดขึ้นในช่วงแรกจะน่าพอใจ แต่ก็ไม่ใช่ผลลัพธ์รุนแรงแบบยาแผนปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การสนับสนุนระบบพื้นฐานของร่างกายให้ทำงานดีขึ้นเล็กน้อย ทั้งระบบย่อยและช่องปาก นอกจากนี้กานพลูยังมีสารอาหารอย่างวิตามินเคและแร่ธาตุแมงกานีส ซึ่งมีบทบาทต่อการทำงานของเอนไซม์ แม้ปริมาณจะไม่มาก แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้กระบวนการในร่างกายทำงานลื่นขึ้นในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะในคนสูงวัยที่มักขาดสารอาหารบางชนิด การได้รับตัวช่วยแม้เพียงเล็กน้อย จะยิ่งทำให้รู้สึกถึงผลได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจริง ๆ จะเกิดหลังวัน3ซึ่งเกี่ยวข้องกับการไหลเวียนโลหิตและพลังงานในแต่ละวัน
ดังนั้น 3 วันแรกจึงเปรียบเหมือนขั้นตอนการปลูกระบบของร่างกายให้กลับมาทำงานอย่างคล่องตัว เป็นช่วงที่สัญญาณดีเริ่มปรากฏทั้งในระบบย่อยและช่องปาก แต่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบทนำเท่านั้น เพราะหลังผ่านจุดนี้ไป ร่างกายจะเริ่มตอบสนองในระดับลึกขึ้น ทั้งในด้านความอุ่นของร่างกาย การหายใจที่โล่งขึ้น และความกระปรี้กระเปร่า ที่หลายคนไม่คาดคิด ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องให้ความสนใจมากที่สุดของการใช้กานพลูต่อเนื่อง
หลังจากผ่านช่วง 3 วันแรกไปแล้ว หลายคนจะเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดขึ้นในระบบต่างๆ ของร่างกาย โดยเฉพาะความอุ่นที่ปลายนิ้วมือและเท้า เหมือนเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นกว่าปกติ บางคนบอกว่า หายใจโล่งขึ้น ไม่รู้สึกคัดจมูกเหมือนเดิม และบางรายยังสังเกตว่า ความอยากกินของหวานลดลงแบบไม่รู้ตัว ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้หลายคนคิดว่า กานพลูอาจมีผลลึกกว่าที่คาด แต่ความจริงคือ ร่างกายกำลังตอบสนองต่อสารธรรมชาติที่เริ่มออกฤทธิ์ในระดับที่กว้างขึ้น ทั้งทางเดินหายใจและระบบไหลเวียน ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี แต่ก็มีรายละเอียดสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม
ในช่วงกลางสัปดาห์ ร่างกายของคนวัยผู้สูงจะตอบสนองต่อยูจินอลและกลุ่มน้ำมันหอมระเหยได้เด่นชัดขึ้น สารเหล่านี้ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวอ่อนๆ ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น จึงรู้สึกอุ่นปลายมือปลายเท้า นอกจากนี้ฤทธิ์ต้านการอักเสบของยูจินอลยังช่วยบรรเทาการระคายเคืองในทางเดินหายใจระดับอ่อน ทำให้หายใจโล่งขึ้น แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ในบางคน โดยเฉพาะผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด การได้รับสารที่มีผลต่อการไหลเวียน อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อเลือดออกง่ายแม้จะเป็นระดับอ่อนก็ตาม ดังนั้นจึงไม่ควรใช้กานพลูแบบต่อเนื่อง โดยไม่ตรวจสอบประวัติสุขภาพตัวเองให้ชัดเจน
เมื่อเข้าไปถึงช่วงปลายสัปดาห์ หลายคนจะรู้สึกว่าร่างกายมีพลังขึ้นกว่าตอนเริ่มต้น เหมือนลุกจากเตียงได้คล่องกว่าเดิม หรือเดินไปทำกิจวัตรประจำวันแล้วไม่รู้สึกอืดอาดเหมือนแต่ก่อน และในบางคนที่เคยอยากของหวานบ่อย กลับรู้สึกว่าความอยากนั้นลดลง ความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ แม้จะดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่สำหรับคนวัยผู้สูงที่ระบบเผาผลาญทำงานช้าลงตามธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงระดับนี้ถือว่าสำคัญไม่น้อย เพราะส่งผลต่อพลังงานรวมของทั้งวัน
สาเหตุที่ความอยากของหวานลดลง ไม่ได้เกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือดโดยตรง แต่เกิดจากผลทางอ้อมของกลิ่นและรสของกานพลู ที่กระตุ้นประสาทรับรสทำให้ความต้องการรสหวานลดลง และช่วยให้ควบคุมปริมาณการกินได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ร่างกายจะตอบสนองดีในหลายด้าน แต่ก็ยังมีข้อจำกัดที่ต้องรู้ เช่น ผู้ที่มีโรคกระเพาะหรือมีอาการปวดแสบท้องเมื่อกินอาหารรสจัด อาจเกิดการระคายเคืองได้ง่ายกว่า นอกจากนี้ ผู้ที่มีภาวะเลือดออกง่าย หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดไม่ดี ไม่ควรใช้กานพลูในปริมาณสูงต่อเนื่อง เพราะอาจไปเสริมผลของยาที่ใช้อยู่โดยไม่รู้ตัว จึงจำเป็นต้องประเมินสุขภาพก่อนใช้ให้เหมาะสมเสมอ
ดังนั้นช่วงวัน 3 ถึงวัน 7 จึงเป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มปรับสมดุลในระดับลึกขึ้น ทั้งในเรื่องการไหลเวียนลมหายใจ และพลังงานประจำวัน เป็นช่วงที่หลายคนรู้สึกดีขึ้นมาก แต่ก็เป็นช่วงที่ต้องระวังมากที่สุดเช่นกัน เพราะหากใช้ผิดวิธี หรือใช้โดยไม่คำนึงถึงโรคประจำตัว ผลดีอาจกลายเป็นผลเสียได้อย่างง่ายดาย และนี่คือเหตุผลที่ทำให้การใช้กานพลูต้องมาคู่กับวิธีใช้ที่ถูกต้อง ซึ่งเราจะไปดูกันในหัวข้อต่อไป
แม้กานพลูจะมีกลิ่นหอมและให้ผลดีหลายอย่าง แต่การใช้ผิดวิธีก็อาจทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกัน ผู้สูงวัยจำนวนมาก มักได้รับคำแนะนำจากเพื่อน หรือคนรอบตัวว่า กินกานพลูแล้วดี แต่ไม่เคยรู้เลยว่า มีหลายวิธี และแต่ละแบบให้ผลต่างกันมาก ทั้งแบบเคี้ยวช้าๆหลังอาหาร แบบชงเป็นน้ำดื่มอุ่น แบบอมเบาๆ เพื่อให้กลิ่นหอมช่วยเปิดทางหายใจ หรือแบบสูดไอจากน้ำร้อนที่ผสมกานพลูเล็กน้อย แต่ละแบบเหมาะกับสภาพร่างกายไม่เหมือนกัน และหากเลือกไม่ถูกวิธี อาจทำให้ท้องแสบ หรือเกิดความระคายเคืองในช่องคอได้ง่าย โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ระบบย่อยและเยื่อบุผิวมีความไวมากกว่าปกติ
การเคี้ยวกานพลูอย่างช้าๆ เหมาะกับคนที่มีปัญหาท้องอืด เพราะยูจีโน่จะค่อยๆ ออกฤทธิ์ในกระเพาะและลำไส้ แต่ไม่ควรเคี้ยวแรงหรือกลืนทั้งดอก เพราะอาจทำให้รู้สึกแสบท้องได้ ส่วนการชงเป็นชาน้ำอุ่น จะช่วยให้รสและน้ำมันหอมระเหยอ่อนลง เหมาะกับคนที่มีระบบย่อยบอบบาง การอมกานพลูเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหากลิ่นปาก หรือรู้สึกระคายคอ เพราะกลิ่นและน้ำมันหอมจะออกฤทธิ์ในช่องปากโดยตรง และสำหรับการสูดไอกานพลูนั้นมีประโยชน์ในวันที่รู้สึกขัดจมูก หรือหายใจไม่โล่ง เพราะความอุ่นและกลิ่นจะช่วยเปิดทางเดินหายใจระดับอ่อน แต่ทุกวิธีมีข้อจำกัด ต้องเลือกตามสภาพร่างกายของแต่ละคน ไม่ใช่ทุกคนใช้ได้เหมือนกัน
หลายคนอาจเคยเจอเหตุการณ์คล้ายกัน เช่น เคยกลืนกานพลูทั้งดอก เพราะคิดว่ายิ่งแรงยิ่งดี แต่กลับรู้สึกจุกและแสบท้องจนต้องหยุดใช้ หรือบางคนที่ชงกานพลูเข้มเกินไป ก็รู้สึกมวนท้องหลังดื่ม ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างจริงที่พบได้บ่อยในผู้สูงวัย เพราะร่างกายในวัยนี้ตอบสนองรุนแรงกว่าวัยหนุ่มสาว การเลือกวิธีใช้ที่เหมาะสมจึงสำคัญมากกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่เรื่องผลลัพธ์ แต่รวมถึงความปลอดภัยของผู้ใช้ด้วย
สิ่งที่ควรจำคือ ผู้ที่มีโรคกระเพาะ แสบบอก หรือมีภาวะลำไส้อ่อนไหว ไม่ควรใช้กานพลูแบบเคี้ยวหรือเข้มข้น เพราะอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ง่ายกว่า นอกจากนี้ผู้ที่ใช้ยาที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด ไม่ควรใช้กานพลูในปริมาณสูงต่อเนื่อง เพราะยูจีโนลมีผลต่อการไหลเวียนเลือดระดับอ่อน ผู้สูงวัยบางคนอาจรู้สึกสบายในตอนแรก แต่เมื่อใช้ติดต่อกันนานเกินไป อาจเกิดปฏิกิริยาที่ไม่ตั้งใจ หากจะใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง ควรเริ่มจากระดับอ่อนก่อนเสมอ เพื่อดูว่าร่างกายตอบสนองอย่างไร
เมื่อเข้าใจความต่างของแต่ละวิธีแล้ว จะเห็นชัดเลยว่า การใช้กานพลูให้ได้ผลดี ไม่ใช่การใช้แบบแรงหรือแบบใดแบบหนึ่งตายตัว แต่คือการเลือกให้เหมาะกับร่างกายของตัวเองในช่วงวัยนี้ และเมื่อใช้ถูกวิธี ผลดีจะค่อยๆชัดขึ้น โดยไม่เสี่ยงต่อการระคายเคือง หรือผลข้างเคียงที่ไม่จำเป็น แต่สิ่งสำคัญต่อไปคือ ต้องรู้ว่ากานพลูมีประโยชน์จริงแค่ไหน และส่วนไหนที่ถูกพูดเกินจริง ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจะพูดต่อในหัวถัดไปนะคะ
ทุกวันนี้มีคลิปจำนวนมากในโลกออนไลน์ ที่พูดถึงกานพลูราวกับเป็นสมุนไพรที่รักษาได้ทุกโรค บางคลิปบอกว่ากินแล้วช่วยล้างพิษในเลือด บางคลิปบอกว่าช่วยลดน้ำตาลแบบเห็นผลทันที หรือบางคลิปถึงขั้นอ้างว่าสามารถฟื้นฟูหัวใจได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งฟังดูน่าตื่นเต้น แต่ก็อาจทำให้หลายคนเข้าใจผิด จนใช้กานพลูแบบไม่รู้ขอบเขต ทั้งที่ความจริง กานพลูมีประโยชน์ แต่ไม่ใช่ในระดับรุนแรงอย่างที่ถูกเล่า ในมุมของผู้สูงวัย การรู้ว่าส่วนไหนคือประโยชน์จริง และส่วนไหนคือคำกล่าวที่เกินจริง เป็นเรื่องสำคัญ เพราะจะช่วยให้ใช้กานพลูอย่างปลอดภัยมากกว่า
ในแง่วิทยาศาสตร์ สิ่งที่พิสูจน์ได้จริงเกี่ยวกับกานพลูคือฤทธิ์ต้านการอักเสบระดับอ่อน การช่วยลดแบคทีเรียบางชนิดในช่องปาก และการทำให้ลมหายใจสดชื่นขึ้น ด้วยยูจีนอลซึ่งเป็นสารสำคัญในดอกกานพลู นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการท้องอืดบางกรณีได้ เพราะลดกระบวนการหมักในระบบย่อย แต่ประโยชน์เหล่านี้เป็นผลลัพธ์ระดับอ่อน ไม่ได้แรงเข้ากับยาในโรงพยาบาล ส่วนสิ่งที่มักถูกพูดเกินจริงเช่น การล้างพิษเลือด การลดน้ำตาลในเลือดแบบชัดเจน หรือการรักษาโรคหัวใจ ล้วนไม่มีหลักฐานชัดเจนเพียงพอในมนุษย์ จึงไม่ควรใช้กานพลูแทนการรักษาใด ๆ และไม่ควรคาดหวังผลที่เกินกว่าความสามารถของสมุนไพร
มีหลายกรณีที่ผู้สูงวัยใช้กานพลู เพราะหวังผลแบบรวดเร็ว เช่น บางคนคิดว่า กินกานพลูมากกว่าปกติ จะช่วยให้โรคเรื้อรังดีขึ้นทันตา แต่สุดท้ายกลับมีอาการแสบท้อง หรือเวียนหัวจากการใช้ปริมาณมากเกินไป เหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า การเชื่อคำบอกเล่าที่เกินจริง อาจทำให้เกิดปัญหาโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะในคนวัยผู้สูงที่ระบบต่างๆ ไวต่อการเปลี่ยนแปลง การรู้ขีดจำกัดของกานพลูจึงเป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยไปกว่าการรู้ว่ามันมีประโยชน์อะไร
ในความเป็นจริง สมุนไพรทุกชนิดมีขีดความสามารถตามธรรมชาติของมัน กานพลูก็เช่นกัน สิ่งที่มันทำได้ดีคือช่วยสนับสนุนระบบพื้นฐาน เช่น ช่องปาก ระบบย่อย และการลดการอักเสบระดับอ่อน แต่สิ่งที่มันทำไม่ได้คือรักษาโรคเรื้อรัง ลดน้ำตาลอย่างรุนแรง หรือเปลี่ยนแปลงระบบหัวใจและหลอดเลือดในระยะสั้น การเข้าใจข้อเท็จจริงนี้จะช่วยให้ผู้สูงวัยหลีกเลี่ยงความคาดหวังที่ผิด และใช้กานพลูได้อย่างปลอดภัย และเห็นผลจริงในขอบเขตที่เหมาะสม
เมื่อเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วจะชัดเจนว่ากานพลูเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์จริง แต่ประโยชน์ของมันอยู่ที่การเสริมร่างกาย ไม่ใช่การรักษาโรค และการใช้ที่ถูกต้องจะทำให้ได้ผลดีโดยไม่เสี่ยงต่อการเข้าใจผิด หรือใช้ผิดวิธี แต่ก่อนจะใช้ต่อเนื่อง สิ่งสำคัญถัดไปคือ ต้องรู้ว่าปริมาณเท่าไหร่ที่ปลอดภัย และใครบ้างที่ไม่ควรใช้ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุดของการใช้กานพลูในผู้สูงวัย
เมื่อผู้สูงวัยเริ่มรู้สึกว่ากานพลูช่วยให้ร่างกายดีขึ้น ก็อาจเกิดคำถามสำคัญตามมาทันทีว่า แล้วควรกินปริมาณเท่าไรถึงจะปลอดภัย และมีใครบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะแม้กานพลูจะเป็นเพียงสมุนไพร แต่ร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะในวัยผู้สูง ที่ระบบย่อย การไหลเวียน และการตอบสนองต่อสมุนไพรมีความไวมากกว่าเดิม ไม่ใช่ทุกคนจะใช้ได้แบบเดียวกัน การรู้ขอบเขตที่เหมาะสมจึงเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าการหวังผลอย่างเดียว และเป็นกุญแจในการใช้กานพลูให้เกิดประโยชน์โดยไม่เพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพในระยะยาว
โดยทั่วไป การใช้กานพลูในปริมาณอ่อนเพียง1หรือ2ดอกต่อวัน ก็เพียงพอสำหรับผู้สูงวัยแล้ว เพราะยูจีนอลเป็นสารที่ออกฤทธิ์แรงพอสมควร แม้จะอยู่ในปริมาณน้อย การเพิ่มปริมาณมากกว่านี้ไม่ได้ช่วยให้ได้ผลดีกว่า แต่กลับเพิ่มโอกาสเกิดอาการแสบท้อง หรือระคายเคืองเยื่อบุลำไส้ได้ง่ายขึ้นสำหรับกลุ่มที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นพิเศษ ได้แก่ผู้ที่มีโรคกระเพาะ หรือมีอาการแสบท้องอยู่เดิม ผู้ที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด และผู้ที่ใช้ยาที่มีผลต่อการไหลเวียนของเลือด เพราะยูจีนอลสามารถเสริมฤทธิ์ของยาบางชนิดโดยไม่ตั้งใจ ส่วนผู้ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ก็ควรหลีกเลี่ยงเพื่อความปลอดภัย เนื่องจากร่างกายอยู่ในภาวะที่ไวต่อสมุนไพรเป็นพิเศษ
หลายคนอาจสงสัยว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าร่างกายของตัวเองไม่ถูกกับกานพลูจริงหรือไม่ สัญญาณที่มักเกิดขึ้นในผู้สูงวัยคือ รู้สึกแสบท้องหลังเคี้ยวหรือดื่มกานพลู ความมวนท้องหรือคลื่นไส้แบบเบาๆ หรือรู้สึกกระหายน้ำมากกว่าปกติ หลังใช้ติดต่อกันหลายวัน บางรายอาจรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งหมดนี้คือสัญญาณที่บอกว่าร่างกายอาจรับสารจากกานพลูไวเกินไป และควรหยุดใช้ทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้อาการลุกลาม โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ร่างกายตอบสนองแรงกว่าวัยอื่น การฟังสัญญาณเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
หากมีอาการแสบท้องเรื้อรัง เวียนหัว คอแห้งผิดปกติ หรือรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแรงหลังใช้กานพลูต่อเนื่อง แม้ปริมาณไม่มาก ก็เป็นสัญญาณที่ควรหยุดใช้และประเมินสุขภาพทันที โดยเฉพาะในกรณีที่มีโรคประจำตัวอยู่เดิม เช่น โรคกระเพาะ หรือภาวะเลือดออกง่าย เพราะร่างกายของผู้สูงวัยตอบสนองต่อสมุนไพรและน้ำมันหอมระเหยไวมากกว่า นอกจากนี้ยังไม่ควรใช้กานพลูต่อเนื่องระยะยาวโดยไม่พัก แม้จะใช้ปริมาณน้อยก็ตาม เพื่อให้ร่างกายปรับตัวและป้องกันการสะสมของสารที่อาจทำให้เกิดการระคายเคือง การใช้สมุนไพรทุกชนิดต้องอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมจึงจะปลอดภัยที่สุด
เมื่อเข้าใจปริมาณที่เหมาะสม ข้อควรระวัง และวิธีสังเกตสัญญาณของร่างกายแล้ว จะเห็นชัดว่ากานพลูเป็นสมุนไพรที่ให้ผลดีได้จริง แต่ต้องใช้ด้วยความพอดีและเหมาะกับสภาพร่างกายในช่วงวัยนี้ ไม่ใช่ยิ่งเยอะยิ่งดี การใช้แบบค่อยเป็นค่อยไปคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุด และช่วยให้ได้รับประโยชน์จากกานพลู โดยไม่เกิดผลข้างเคียงที่ไม่จำเป็น หลังจากนี้เราจะสรุปทุกสิ่งที่ควรรู้ พร้อมชวนทุกคนดูแลสุขภาพด้วยความเข้าใจมากขึ้นในช่วงตอนท้ายของคลิปนี้
หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลในคลิปนี้ช่วยให้เข้าใจการใช้กานพลูมากขึ้น อยากชวนให้ลองสังเกตตัวเองแบบค่อยเป็นค่อยไป ตามที่เราได้อธิบายไว้ เพราะผลดีของกานพลูจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ใช้ในปริมาณที่เหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพร่างกายของแต่ละคน ผู้สูงวัยจำนวนมากเล่าว่า พอใช้แบบอ่อนและฟังสัญญาณของร่างกาย ผลที่ได้กลับชัดเจนและปลอดภัยกว่าการใช้แบบเข้มข้นเสียอีก และถ้าคุณอยากให้ร่างกายตอบสนองได้ดีขึ้น การพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม และลดอาหารที่ทำให้ท้องอืด ก็ช่วยเสริมผลของกานพลูได้เช่นกัน เพราะสุขภาพที่ดีไม่ใช่เกิดจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เกิดจากความสมดุลหลายอย่างรวมกัน
ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อให้เราสามารถนำเสนอข้อมูลสุขภาพที่เข้าใจง่ายและปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุได้ต่อไป และหากคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับกานพลู ไม่ว่าจะเป็นวิธีใช้หรือผลที่รู้สึกได้ ลองแบ่งปันไว้ในความคิดเห็น เผื่อว่าจะช่วยเป็นแนวทางให้คนอื่นที่กำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติในช่วงวัยนี้
สรุปแล้ว กานพลูเป็นสมุนไพรเล็กๆ ที่ให้ผลดีได้จริง เมื่อใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วเลือกให้เข้ากับสภาพร่างกายของตัวเอง โดยเฉพาะในผู้สูงวัยที่ตอบสนองต่อสมุนไพรได้ไวกว่า การใช้แบบค่อยเป็นค่อยไป จะช่วยให้ได้ประโยชน์ โดยไม่เกิดการระคายเคือง หรือผลข้างเคียงที่ไม่จำเป็น ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยความเข้าใจ และใช้ทุกสิ่งอย่างสมดุล เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ดีในทุกวัน สุขภาพดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำอย่างถูกวิธี
A perfect day in paradise.